สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมอยู่กับรายการคิดได้ ก็รวยได้นะคะ เห็นเราสองคนแบบนี้นะคะคุณบุญชัย
ครับ
เกียรติธนาวิทย์ค่ะ กรรมการผู้จัดการบลจ.ธนชาตและ Fern Siratthaya อิศรภักดีพร้อมทีมงานนะคะ คุณบุญชัยคะหลายคนถามต่อเนื่องมาเลยค่ะว่า
ครับ
หลังจากเราคุยเรื่องของการลงทุนแล้วนะคะว่าจะเป็นหนึ่งในตัวกลางที่ทำให้เราสามารถทำตามความใฝ่ฝันหรือเป้าหมายได้
ครับ ครับ ครับ
กลับมาย้อนถามตัวเองค่ะว่าเอ๊ะแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราพร้อมลงทุนแล้วหรือยังคะคุณบุญชัย
ครับอันนี้ดีครับคือทุกคนมักจะอยากจะลงทุน
อืม
เอาง่ายๆคืออยากจะรวย
ใช่ค่ะ
นะครับจริงๆต้องเรียนว่าการลงทุนเนี่ยนะครับในทั่วโลกนะครับมันก็มีเขาเรียกว่าความผันผวน
อืม
จะดีก ใช่ครับ
ในการเข้าถึงสินทรัพย์ที่มีโอกาสได้ผลตอบแทนที่ดี แต่ก็มีความเสี่ยงด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับ ใช่ครับจริงโดยหลักกองทุนคือสำหรับผู้ลงทุนรายย่อย
อ่าฮะ
หลายๆคนมารวมกัน
ค่ะ
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็มีความหนึ่งคือว่าเราไปให้เขาบริหารให้นะครับแต่ผมก็ต้องเรียนว่า กองทุนรวมเนี่ยตัว Fund Manager นี่เขาโดยหน้าที่เขาติดตาม ตลาดทุนใช่ไหมครับ
อืม
ก็มีผู้ลงทุนหลายๆคนจะบอกเอ๊ะมันต้องเก่งกว่าผมนี่
อืม
นะฮะลงทุนฝากคุณลงทุนแล้วคุณต้องทำ performance
ได้ดีสิ
ผลงานได้ดีกว่าเขาทำเอง
อ่าฮะ
นะครับหรือว่าดีกับ SET Index นะครับอันนี้ก็เป็นความตั้งใจนะครับทุกๆบลจคงไม่อยากให้ทำต่ำกว่า benchmark อยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ว่าต้องทำความเข้าใจว่าโอกาสในการลงทุนในโลกนี้เนี่ยเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนเร็วมาก
ใช่ค่ะ
นะครับมันมีความผันผวนมันมีปัจจัยที่เราคาดไม่ถึง
อืม
นะครับถึงแม้ว่าเราจะอ่านเราจะติดตามข่าวสารตั้งแต่8โมง ถึงเที่ยงคืนนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าในแต่ละเหตุการณ์มันก็มีเรื่องใหม่ๆเข้ามา
อืม
เอาเป็นว่าเราให้เขาบริหารเพราะเขาติดตามอยู่ในตลาดหุ้น
อืมเป็นอาชีพของเขา
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างน้อยเราก็ฝากความหวัง
อือฮึ ค่ะ
ถ้าเขาไม่ดีเราก็เปลี่ยน
อ่าฮะ
ถ้าเขาดีก็บริหารต่อไปทำนองนั้นครับ
อืม ผลตอบแทนเวลาเราดูกองทุนรวม
ครับ
กับกองทุนกับหุ้น
ถ้าตัวเองฮะ
กับหุ้นนะคะที่เป็น benchmark ไม่ว่าจะเป็นกองทุนดัชนีเทียบกับดัชนีเนี่ยมันต่างกันเยอะไหมคะคุณบุญชัย
ครับครับ ครับ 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 อันนี้เป็นตัวเลขของปีที่แล้วปี 57 Index มันบวก 15นะครับถ้าลงทุนเองหมายถึงว่าเราดูหุ้นในตลาดเนี่ยมีประมาณเกือบ600
ค่ะ อือฮึ
ตัว
ค่ะ
นะครับมีตัวที่ทำผลตอบแทนได้เป็น 1,000% ก็มีนะ
อืม
แต่ว่าติดลบก็มีลบประมาณลบ 87นะครับแล้วก็เฉลี่ยถ้าเราซื้อทั้งกระดาน500กว่าตัวก็
ค่ะ
51%
อื
นะแต่ถ้าเราซื้อกองทุนเนี่ยเฉลี่ย 16% อาจจะดูน้อยกว่า
ม อือฮึ ค่ะ
แต่ต่ำสุดเนี่ยมีแค่กองเดียวคือติดลบ 4นะคือโดย
อ๋อ
character ของกองทุนคือ
ค่ะ
ตัว Fund Manager เขาจะเลือกหุ้นที่มีปัจจัยพื้นฐาน
อือฮึ
นะครับเขาจะหลีกเลี่ยงหุ้นที่ปั่นนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะไม่ได้ผลตอบแทนที่มันมากมาย
อืม หวือหวามากนัก
ครับแต่ว่าเขาจะพยายามบริหารจัดการพอร์ตให้มีการผสมผสานแล้วก็ลดความเสี่ยงของ portfolio ก็ต้องถามผู้ลงทุนนะครับว่า
อื ม
ท่านเนี่ยท่านคิดว่าอะไรที่เหมาะกับเรา
อืม
แน่นอนเราอยากได้เยอะๆ
ค่ะ
แต่ว่าในโลกความเป็นจริงเนี่ยบางทีมันก็ทำยากเพราะเราไม่ใช่รายใหญ่ นะเพราะฉะนั้นเราก็คิดงั้นขอให้เราได้ return ที่ดีกว่าถ้าเราจะไป
อือฮึ
ฝากเงินธรรมดาหรือเราอยากจะไปกับตลาดหุ้นด้วยแต่ว่าเราไม่มีเวลาไม่มีกำลังก็ผ่านเข้าไป นะครับผมคิดว่ากองทุนรวมเป็นเครื่องมือเป็นการสร้างโอกาสให้กับ บุคคลธรรมดาทั่วๆไปนะครับที่อยากเข้าตลาดทุนแล้วก็ไม่อยากจะไปใช้เวลากับมันเยอะ
อือฮึ ค่ะ
นะฮะก็ผ่านคนที่เขามีอาชีพ
อ่าฮะ
ในการบริหารจัดการเงินครับ
เราสามารถลงทุนเองควบคู่ไปกับการใช้กองทุนรวมได้ด้วยไหมคะ
ถูกต้องครับถูกต้องฮะ ดีไซน์ตอนแรกสำหรับผู้ลงทุนรายย่อยใช่ไหมครับผมก็เจอผู้ลงทุนรายใหญ่หลายท่าน
อือฮึ
ผมก็บอกว่า ในบางครั้งท่านก็อาจจะถูก นะฮะคือท่านทำได้เยอะกว่าผม
ค่ะ
แต่ว่าในบางท่านผมก็ทำได้ดีกว่าท่าน
อ่าฮะ
นะฮะจริงก็มีทั้งสองพอร์ตแหละนะครับแล้วก็เราก็บริหารจัดการไป
อืม
ผู้ลงทุนของเรา บางรายก็เป็นรายใหญ่
อืม
แล้วก็ลงกับเราอย่างเดียว
อ๋อก็มีเหมือนกัน
ก็มีครับก็มีฮะก็มีก็เป็นการผสมผสาน
ค่ะ
นะฮะว่าเราบริหารเองกับเราให้กองทุนบริหารให้
อืมเพราะฉะนั้นก็ลองใช้ทางเรื่องนี้ดูก็ได้เหมือนกันนะคะสำหรับใครที่อยากจะเริ่มต้นลงทุนนะคะไม่ว่าจะเป็นการลงทุนด้วยตัวเองควบคู่กับการใช้กองทุนรวมนะคะหรือว่าลงทุนเองก็ได้ถ้ามีเวลาแล้วก็ติดตามข้อมูลหรือใช้กองทุนรวมถ้าคุณไม่มีเวลานะคะเงินเริ่มต้นไม่มากนักแล้วก็ไม่มีเวลาติดตามข้อมูลด้วยนะคะส่วนใครนะคะมีคำถามเพิ่มเติมนะคะอยากจะคุยกับเรานะคะทั้งคุณบุญชัยให้มาไขข้อข้องใจนะคะแล้วก็มาพูดคุยกันไม่ว่าจะเป็นแนวคิดปรัชญาการลงทุนหรือว่าการตอบคำถามเรื่องการวางแผนการเงินของคุณนะคะก็อย่าลืมไปกดไลค์กันได้ค่ะที่
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ ครับ
Facebook ตั้งเรียบร้อยแล้วค่ะคุณบุญชัย
อ๋อดีครับ
คิดได้ ก็รวยได้นะคะไปกดไลค์กันได้เลยแล้วก็พูดคุยกันนะคะแบ่งปันข้อมูลแล้วเราจะนำคำถามเหล่านั้นมาตอบในรายการแน่นอน
ดีครับก็ยินดีตอบคำถามครับครับ
ค่ะ งั้นวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ